ปัจจุบันกระแสประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนได้เป็นกระแสสากลของโลกทำให้สถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบที่มีความรุนแรงมีเงื่อนไขลึกซึ้งและพัฒนาวิธีการเพื่อไม่ยอมปฏิบัติตามการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องปฏิบัติการควบคุมฝูงชนแบบมืออาชีพให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลภายใต้หลักการในระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงต้องจัดให้มีการฝึกปฏิบัติการควบคุมฝูงชนให้กับกำลังพลที่ไปควบคุมสถานการณ์ กองกำกับการสองกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นหน่วยฝึกซึ่งมีความชำนาญเฉพาะด้านการควบคุมฝูงชนซึ่งหน่วยมีวิทยากรที่ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถให้การสนับสนุนหน่วยปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ตลอดจนจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้การควบคุมฝูงชนเพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าของผู้เข้ารับการฝึกอบรมและผู้ที่สนใจภายในศูนย์การเรียนรู้ประกอบด้วยผังการจัดกำลังระเบียบการนำหน่วยกฎการใช้กำลังคู่มือเอกสารตำรา หนึ่ง อุปกรณ์ประจำกายได้แก่ หมวกผ้าคลุมหน้าหน้ากากกันแก๊สเสื้อกันสะเก็ดถุงมือสนับเข่าสนับขาสายรัด โล่ใส กระบองไฟฉายเครื่องหมายบอกฝ่าย วิทยุสื่อสารพร้อมหูฟัง ชุดปฐมพยาบาลและเป้สนาม สอง อุปกรณ์พิเศษได้แก่เครื่องเสียงระยะไกลแก๊สน้ำตาระเบิดแสงระเบิดเสียงระเบิดควันกระสุนยางปืนยิงตาข่ายปืนช็อตไฟฟ้า เครื่องเปล่งเสียง วิทยุสนามชุดพยาบาลสนามคีมตัดเหล็กถังดับเพลิงอุปกรณ์วัดทางลมและโล่กันกระสุน สาม อุปกรณ์ประจำหน่วยประกอบไปด้วยรถบัญชาการรถฉีดน้ำรถส่งคลื่นเสียงรถส่องสว่าง รถควบคุมผู้ต้องหารถบัสโดยสารรถตู้โดยสารรถสายตรวจ รถพยาบาล รถอุปกรณ์พิเศษ รถยก ขั้นตอนการฝึก การฝึกบุคคลประกอบกระบอง การใช้กระบองทางยุทธวิธี การฝึกบุคคลประกอบโล่ ฝึกการสวมหน้ากากป้องกันแก๊ส การฝึกแถวระดับหมู่ การฝึกรูปขบวนระดับหมวด สถานการณ์สมมุติ เมื่อมีการชุมนุมเรียกร้องที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และมีแนวโน้มว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะใช้ความรุนแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องจัดกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ตามแผนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การจัดรูปขบวน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เคลื่อนไหวกดดัน คลื่นเสียง
หยุดใช้คลื่นเสียง
แก๊สน้ำตา ฉีดน้ำ การช่วยคนป่วยส่งมอบพื้นที่ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ